สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel EASY TEAM LIVE นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม NieR Reincarnation นะครับ ในคลิป วิธีผูก ID แล้วก็วิธีสมัคร ID นะครับสำหรับเกมนี้ แล้วก็เป็นวิธีเซตค่ากราฟิกในเกมนะครับ ในส่วนของค่ากราฟิกเนี่ย ถ้าเครื่องมันมาอยู่ที่เครื่องเลยนะ ถ้าเครื่องเราแรงมันก็จะเล่นได้ลื่นนะครับ แต่เกมนี้ใช้สเปคสูงนะครับ แต่ว่าตัวเกมเขาไม่ได้บอกว่าสเปคเครื่องเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียว สเปคเครื่องของผมที่ใช้ในคลิปนี้นะครับอัดในคลิปนี้ผมแปะไว้ที่ description นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ผมอัดจากมือถือ แต่ผมเอาเมาส์เข้าไปชี้อีกทีหนึ่งเนาะ ไม่ได้เล่นในอีมูนะครับ โอเคมาก่อนอื่นนะครับ วิธีสมัคร ID พอเราเริ่มเกมนะครับ มันจะมีลูกตัวสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมด้านบนนะครับ ด้านขวาบน ให้เราคลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรามาคลิกที่นี่นะครับ เป็นการ transfer ID หรือว่าการสมัคร ID หรือผูก ID เนาะ เสร็จแล้วมันจะเข้ามาที่หน้านี้นะฮะ มันจะเหมือนกับเป็นประกาศอะไรสักอย่าง แต่ไม่ใช่นะครับ ให้เราเลื่อนลงมา นี่นะครับตรงนี้แสดงว่าผมผูกไว้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ผูกก็กดเข้ามา มันจะไปสมัครในนี้ได้ หรือจะผูกจะสมัครตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ข้างล่างจะเป็น ข้อตกลงนะ อ่ะ คลิกเข้าไปดูเนาะ ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ID ที่เราสมัครแล้วให้เรากรอกตรงนี้ สำหรับผมมามีแล้วนะครับ กรอกแล้วก็ล็อกอิน ID Password สำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัคร ID นะครับ Register ให้กดมาข้างล่างจะมี Register ID Square Enix Account นะครับ เข้าไป Register ตั้ง Password Username กันเองนะครับ แล้วก็ได้มาเรียบร้อยก็เข้ามาล็อกอินตรงนี้ นะครับ ก็จะผูก ID ไว้ได้นะครับ ในส่วนของการผูก ID เนี่ย ถ้าสมมุติว่าใครผูกแล้วอยากเอาไปเล่นเครื่องอื่น ก็ใส่ ID กับ Password ตัวนี้เลยนะครับ จะเล่นได้หลายเครื่องนะครับ เครื่องเก่าไม่ต้องลบทิ้ง เข้าไปเล่นเครื่องใหม่ได้นะครับ เกมนี้เกมญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะไม่เหมือนกันเนาะ บางเกมเข้าให้เล่น บางเกมไม่ให้เล่น บางเกมให้เล่นเครื่องเดียวนะครับ บางเกมก็ให้เล่นหลายเครื่อง แต่เกมเนี้ยให้เล่นได้หลายเครื่องนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราผูก ID เรียบร้อย เราเข้าไปในเกมกัน แล้วการตั้งค่าของเกมนี้ก็จะแปลกๆไม่เหมือนเกมอื่นอีกนะครับ เพราะว่าเขาต้องการสเปคที่สูงก็จริงนะครับ แต่เครื่องที่สเปคสูงเราไปตั้งต่ำ มันก็ต่ำนะฮะ มันจะ frame rate จะต่ำภาพก็จะแตก ทั้งๆที่สเปคสูงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้ามาก่อน เข้ามาในเกม แล้วก็ skip ก่อนนะครับ เราก็เข้ามาที่ ตัวมาม่านี่นะครับ คลิกเข้าไปที่มาม่า ตัวผีนี้ แล้วก็ตรงขวาบน จะมีเมนูนะฮะให้คลิกเข้าไป แล้วก็ขวาบนอีก ตรงนี้จะเป็น option ของเกม ตรงกราฟิกนะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็ซ้ายบนตรงนี้ นี่จะเป็นเรื่องของภาพนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ speed ไอตัวด้านบนนี้เลยครับ เดี๋ยวผมขอหยุดภาพก่อน 4 อันด้านบนนี่คือการแสดงผลของเกมนะครับ ซ้ายบนสุดคือดีที่สุดสูงที่สุดนะครับ อันถัดมาก็คือเป็นปานกลาง แต่เขาแนะนำให้ตรงนี้นะครับเขาเขียนว่าแนะนำตรงนี้ว่าให้เซตเป็นปานกลางนะครับ แต่ของผมเซตสูงสุดเนาะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้จะเป็นสูงนะฮะ สูงแต่ frame rate มันต่ำแต่ตรงเนี้ยต่ำสุดเลย ถ้าจะให้เทียบนะครับ อันนี้ต่ำสุด อันนี้สูงสุดนะครับ ให้ลองทีละอันนะครับ เพราะว่าเครื่องแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ให้ลองทีละอันเลย 4 ตัวนี้เนาะ ส่วนข้างล่างสุดนะครับ จะเป็น option ต่างๆนานาผมขอไม่พูดถึงแล้วกัน ผมขอพูดตรงกราฟิกก่อนนะ เพราะมีปัญหาว่ามันกระตุกนะครับ ผมจะลองตั้งขวาล่างสุดนะครับ ให้ดูเนาะ แล้วลองออกไปเดินดูว่ากราฟิกมันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็กดโอเค ไม่ต้องรีเครื่องนะครับ ก็กลับออกไป เห็นไหมฮะ โอเค ดูภาพนะครับ ดูภาพ แล้วจะลองเดินดู มันจะเป็นแบบนี้ มันจะหยิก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  frame rate มันจะต่ำมากนะครับ เขาจะเซตให้เครื่องเราอะแสดงภาพต่ำไปเลย ทั้งที่เครื่องเราแรงหรือไม่แรงนะครับ มันจะเซตให้ต่ำไปก่อน เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้เครื่องเดียวกัน เดี๋ยวผมจะตั้งสูง สูงสุดเลยนะ ออกไปก่อน แล้วก็กลับไปตั้ง อันนี้ผมเอาเมาส์มาชี้ทีหลังนะ มันอาจจะแปลกๆหน่อย ผมตั้งซ้ายบนสุดนะฮะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ออกไปดูสิ ลองดู ซ้ายบนสุดปิดก่อน โอเค เรียบร้อยมา เรามาดูกัน เรามาเดินดูนะครับ ภาพมันจะลื่น smooth เลยนะครับ มันจะไม่เหมือนตอนแรก ทั้งที่ใช้เครื่องเดียวกันนะครับ เกมนี้เขาจะเป็นแบบนี้แหละนะ มันจะไม่เหมือนเกมอื่นนิดนึงเนาะ ก็ผมแนะนำให้เราตั้งทีละแบบเลย 4 อันนะครับ ใครชอบแบบไหนก็ตั้งแบบนั้นเลยนะครับ ส่วนตัวผมตั้งสูงสุดไว้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีคำถามอะไรก็ถามไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม